สวัสดีค่ะครูอะตอมจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้ครูอะตอมจะมานำเสนอวิธีการทำ Motive Ball หรือว่าบอลกระตุ้นความสนใจนะคะ เนื่องจากครูอะตอมเนี่ยได้สังเกตเด็กๆขณะทำกิจกรรมในห้องเรียน พบว่า บอลธรรมดานะคะ บอลพลาสติกแบบนี้อาจจะยังดึงดูดความสนใจของเด็กไม่ค่อยได้ทำให้เด็กเปลี่ยนความสนใจไปทำกิจกรรมอื่นได้ง่าย ครูอะตอมนะคะ จึงคิดค้นนวัตกรรมสื่อชิ้นนี้ขึ้นมา นั่นก็คือ Motive Ball หรือว่าบอลกระตุ้นความสนใจนะคะ โดยจะมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบนั่นก็คือ บอลน้ำหนักถั่วเขียว และ บอลกระดิ่งกรุ้งกริ้งค่ะ โดยวิธีการของครูอะตอมนะคะ ก็จะเปลี่ยนผิวสัมผัสภายนอกของลูกบอลเป็นเชือกสาแบบนี้ แล้วก็เพิ่มน้ำหนัก แล้วก็เพิ่มเสียง เพื่อกระตุ้นความสนใจของเด็กมากขึ้นค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ ลูกบอลพลาสติก กาวสารพัดประโยชน์ เชือกสา กรรไกร คัตเตอร์ ถั่วเขียวหรือกระดิ่งค่ะ ในส่วนของวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ กรีดกลางลูกบอลให้อ้าออก แล้วใส่ถั่วเขียวให้เต็มลูกบอล หรือใส่กระดิ่งลงไปสัก 1-2 ลูก จากนั้นนะคะก็พันลูกบอลด้วยเชือกสา เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้ Motive Ball หน้าตาแบบนี้แล้วค่ะ คลิปต่อไปนะคะ ครูตอมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Motive Ball ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ